ต่อหานะ
ครับ
ไปคุณตัวเล็กก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ถนอมกับพี่บินครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้าว คุณตัวเล็กผู้ชายเหรอ
ตัวเล็กผู้หญิงฮะแต่ทีนี้ผมเป็นพี่เขาครับผม
เนาะ
อืม
พอเห็นเข้ามา
เป็นคนร้องเรียนนะพอดีเขามีเฟซบุ๊กของพี่ถนอม
พอคุณตัวเล็กนี่เห็นหน้ารูปหน้าเป็นผู้หญิงพอโผล่มาเป็นผู้ชายก็เลยงงว่าตกลงคุยแทนน้องเขาใช่ไหม
ใช่ครับ ขอยืมเฟซบุ๊กเขาครับพี่ถนอม
อ๋อ
โอเคโอเค
ครับ
ทุกที่เจอปัญหาตอนนี้คือการก่อสร้างอะไรนะที่พิษณุโลกอ่ะ
ท่อระบายน้ำครับผมครับ
ท่อระบายน้ำอ้าวทีมงานขึ้นภาพมาแล้วก็ต่อทางวิศวกรโครงการนี้ด้วยนะทีมงานต่อได้ไหมรีบต่อเลยนะ
อืม
นี่อยู่ในตรงไหนของพิษณุโลกอ่ะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองป่ะ
เขตเทศบาลครับผมครับ
เทศบาลนคร เทศบาลนครพิษณุโลกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เขาทำอะไรเนี่ย
พอดีทำซอย ทำถนนเข้าซอยครับผมแล้วก็ ทำท่อระบายน้ำใหม่ครับผม
ครับ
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 แล้วซอยนี้ลึกเป็นซอยตันหรือว่าซอยยังไงครับ
ซอยตันครับผมสุดแค่หอด้านหลังสุดนะครับผม
เข้ามาในซอยระยะทางประมาณเท่าไหร่
ประมาณ เกือบ100 เมตรครับผมครับ
เกือบ100 เมตรขุดวางท่อระบายน้ำเป็นท่อระบายน้ำหรือท่อประปา
น่าจะประมาณนั้นครับผม ครับผม เป็นท่อระบายน้ำ ครับผมครับ
ถ้าดูจากป้ายนะไปที่ป้ายโครงการนะทีมงานขึ้นที่ป้าย แล้วใครไปลบใช่ล่ะป้ายโครงการนะ ฮะเอาสีขาวไปบังไว้ทำไมอะครับอย่าบังดิ เขาจะได้รู้นะ
ที่ผมส่งไปไม่มีลบ <laughs> ครับผม
ใช่ทีมงานเราไปลบนี้เอาออกแล้วมันต้องไม่ลบนี่ความจริงเนี่ยป้ายนี้เป็นความจริงก็คือว่าเวลาเขาทำโครงการอะไรก็ต้องปิดป้ายแสดงให้ประชาชนได้รับรู้ชื่อโครงการก่อสร้างของเทศบาลนครพิษณุโลกชื่อโครงการก่อสร้างปรับปรุงถนนพระลือซอย 1/6
อืม
ปริมาณงานก็รายละเอียดตามนี้นะก่อสร้างโดยบริษัทเจ้าเหนือจำกัด อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกสัญญาจ้างลงวันที่3มีนาคม64เริ่มดำเนินการก่อสร้าง4มีนา64สัญญาสิ้นสุด1กรกฎาคม 64กรกฎากับสิงหาเนี่ยเดือนไหนมาก่อนนะมิน
อืม กรกฎาก่อนครับ
ครบกำหนดแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
ครบกำหนดแล้ว 120วันสร้างไม่เสร็จนะ
ครบไปเดือน
ใช้งบประมาณดำเนินการ 508,330.03 บาท คณะกรรมการตรวจรับพัสดุนะครับมีรายชื่อดังต่อไปนี้เนี่ยประกาศให้เป็นเกียรติและศักดิ์ศรีเลย ติดต่อได้ไหมติดต่อได้ไหม เอาละครับไปที่ท่านสายันมณีจักรนะครับวิศวกรโยธาชำนาญการนะครับท่านสายันครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านสายันนี่เป็นส่วนของบริษัทหรือของเทศบาลนครนะครับ
เป็น ของเทศบาลครับ
อ๋อเป็น เจ้าหน้าที่ของเทศบาลเนาะ
ครับผม
ทีนี้ชาวบ้านเขาร้องทุกข์มาว่าในซอยนี้ครับซอยอย่างที่ท่านเป็นวิศวกรควบคุมงานอยู่เนี่ยมันสร้างมาหนึ่งครบกำหนดสัญญาแล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จ120วันนะครับกับสองชาวบ้านเดือดร้อนเดือดร้อนยังไงในเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเดือดร้อนยังไงคุณพัฒนันครับ
ครับผมพอดีมีหลานอยู่ที่หอด้วยครับผมมี
ครับ
พอดีเขาเข้าออกลำบากครับผมเพราะว่าตรงนั้นมันเขาวางท่อรถนี่ออกไม่ได้นะครับผม แล้วก็
อืม
อีกซอยหนึ่ง ก็จะมีรถยนต์แบบขวางแบบออกยากมากเลยครับผม
ครับ
บางทีก็ ไม่มีคนงานมาทำเลยครับผม
ไม่มีคนงานทำรถเข้าออกจากเข้าออกมาก็ต้องผ่านท่อ
ใช่ครับ วันที่ผมไปถ่ายรูปอะครับผม
อืม
ไม่มีคนงานมาทำเลยครับผมครับ
ไม่มีคนทำงานสองเข้าออกยากสองแคบเพราะว่ามีการขุดวางท่อเป็นท่อระบายน้ำใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ฮะเพราะ ว่าตรงที่มีท่อสีฟ้าครับผมเพราะว่า จะเป็นทางลงของมอเตอร์ไซค์ครับผม
อ่า
แล้วก็ถ้าสมมติถัดไปขวามือจะเป็นที่จอดรถยนต์มันจะบังหมดเลยครับผม
ครับ อืมท่านสายันครับ
ประมาณ
ท่านสายันครับ
ครับครับ
อันนี้เรามันครบกำหนดสัญญา120วันแล้วนี่ยังไงต่อครับต้องขยายสัญญาหรือว่าต้องปรับเขาหรือยังไงที่ทำให้เสร็จตามกำหนดเนี่ยครับ
ก็ ปกติเลย ก็คือต้องปรับตาม ที่เลยสัญญามานั่นนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ก็อยู่ที่ว่ามันจะมีมาตรการของรัฐบาลนะที่เขามีการช่วยเหลือของ รัฐบาลกับผู้ประกอบการอะไรพวกนี้มันก็มีหลายๆอย่างอยู่
อืมที่จะให้ผ่อนได้ยืดระยะเวลาให้ใช่ไหมที่อาจจะยังไม่สามารถจะปรับหรือดำเนินการได้ตามนั้น
ครับ ครับก็มี1 2 3มีหลายมาตรการอยู่ครับก็ต้องทำตามนั้นไป
อันนี้มันเกี่ยวกับโควิดไหมเขายืดให้ตามสถานการณ์โควิดไหมที่เขาได้สิทธิ์เนี่ย
ครับก็มีเกี่ยวกับสถานการณ์ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเกี่ยวกับโควิดเนี่ยครับ
อืมทำให้เขาสร้างไม่เสร็จ
ด้วยแล้วก็ ครับ
ทำให้เขาสร้างไม่เสร็จทำให้เขา
ก็หลายมาตรการของจังหวัดของส่วนกลางด้วย ก็คือเบื้องต้นนะครับมัน เราก็มีหนังสือ เร่งรัดอยู่ตลอดตั้งแต่ก่อนที่ว่า จะหมดสัญญาละแล้วก็เร่งรัดให้ ทำโดยเร็วให้เสร็จโดยด่วน
ครับ
แม้กระจนกระทั่ง หมดสัญญาละเราก็เร่งเร่งอยู่เรื่อยๆแต่ก็คือ ก็ทางบริษัทเขาก็อ้าง เรื่องโควิดนี่นะฮะแต่
อืม
มันก็เป็น ปัญหาที่ บางทีเราก็ มันเป็นปัญหาของภายในเขาด้วยเกี่ยวกับการบริหารอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
แต่ทีนี้ อย่างเรื่อง หน้างานหรือว่าความไม่สะดวกเนี่ย ปกติก็จะมี เบอร์โทรให้ติดต่ออย่างพี่น้องประชาชนหรือว่า ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็จะโทรมาบอกว่า
ครับ
มีปัญหาเรื่องความไม่สะดวกอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ จี้ให้บริษัทหรือว่าผู้รับเหมาเนี่ย เร่งตรงนี้หน่อยแก้ปรับปรุงตรงนี้ให้หน่อยสิ
อืม
ชาวบ้านตรงนี้เขา ไม่สะดวกได้รับความเดือดร้อนบรรเทาให้หน่อย
ครับ
ในกรณีที่ บริษัทล่าช้าอย่างเงี้ย เราก็ รายงานผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาก็ อาจจะมีวิธีการอย่างอื่นอาจจะต้องหาอะไรเข้าไป ปรับไปแก้ไขก่อนเบื้องต้นอย่างเงี้ยปกติก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
จะ
ก็อันที่หนึ่งก็คือ
ส่วนมากก็คือจะโทรมาหาผมเนี่ยนะฮะโทรหาผู้
ก็ ใช่ใช่ใช่เพราะมีเบอร์คุณสายันอยู่ในป้ายนี้นะครับเป็นเบอร์ของวิศวกรนะครับอย่างน้อยก็ต้องหาท่านก่อนแหละว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงทำไมถึงไม่แล้วเสร็จตามสัญญา
ช่างควบคุมงาน ก่อน
อืม
ครับ
พอมาฟังปั๊บก็สถานการณ์โควิดเขาก็ได้รับการผ่อนผันโดยมาตรการโดยมติคณะรัฐมนตรี แต่ว่าถึงยังไงก็ตามผมคิดว่ามติคณะรัฐมนตรีการผ่อนผันมันจะต้องมีกำหนดวันวอเวลานอแล้วเสร็จเหมือนกันไม่ใช่ผ่อนไปเรื่อยๆถูกไหมครับมันก็ต้องมีกรอบเวลาทีนี้ถ้าผ่อนไปเรื่อยๆ ชาวบ้านเดือดร้อนเข้าออกลำบากนะครับทางผู้รับจ้างผู้ว่าจ้างคือเทศบาลนครก็อาจจะต้องให้ผู้รับจ้างถ้าคุณยังทำไม่เสร็จเนี่ยคุณก็ต้องแก้ปัญหาชาวบ้านที่เดือดร้อนสามารถเข้าออกได้สอง
ใช่ก็ตอนนี้ก็คืออย่างนั้นนะครับอย่างนั้นนะครับ
นะครับ สองถ้าเขาไม่ทำเทศบาลก็ต้องไปดำเนินการบำบัดทุกข์ให้กับชาวบ้านแก้ปัญหาไปก่อนทั้งสองทางทางใดทางหนึ่ง
ถือว่า ครับเบื้องต้นเลยก็ต้องเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ ยังไงฝากท่าน
คือตอนนี้คือ ครับก็คือแจ้งไปก่อน
ครับ
แจ้งด้วยหนังสือเลย ถ้ายัง ช้าอยู่เนี่ยก็มีตัวอย่างที่ทางผู้บริหารผู้บังคับบัญชาสั่งลงมาให้ไปปรับก็คือเทศบาลเนี่ยไปปรับไป ทำให้มัน บรรเทาไปก่อนอย่างเงี้ย
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
บรรเทาเบื้องต้นนะมีครับก็เป็นอย่างนั้นไป
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยก็แต่ตอนนี้
ยังไงก็ถ้
คือพูดตรงๆว่าตอนนี้
าขอ เข้าใจผมเข้าใจท่านเป็นผู้ควบคุมนะเพราะว่าแต่ยังไงก็ตามท่านก็ต้องรายงานหน่อยนะครับว่าถ้าปล่อยปละละเลยไม่แก้ไขปัญหาเบื้องต้นให้ชาวบ้านแล้วก็ใช้มติครม.ครอบช่วยตัวเองอย่างเดียวแล้วชาวบ้านเดือดร้อนอย่างนี้เนี่ยขึ้นชื่อไว้บ้างก็ได้นะครับต่อไปงานอื่นจะให้หรือไม่ให้ทำงานของเทศบาล ไม่งั้นทำแล้วชาวบ้านเดือดร้อนเราก็ต้องเอามาเป็นตัวชี้วัดเหมือนกันใช่
ก็
อืม
ไหมครับเรื่องแบบนี้ครับ
ครับพี่ถนอมครับขออนุญาตแทรกหน่อยครับได้ป่ะครับ
ครับ ครับ
ครับ
พอดีประมาณ ทำประมาณเดือนหนึ่งทีนี้ มาทำก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมเดือนหนึ่งมาทำอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
วันเว้นวัน2 วันเว้น3 วันเว้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม
แล้วก็ เดือนมีนาถึงเดือนกรกฎานี่คือผมก็สงสัยเนาะผมไปถ่ายรูปเอ๊ะมันหมดสัญญาไปแล้วเนาะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ผมก็แปลกใจว่า ว่าโครงการรัฐนี่เขาเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยครับผมใช่ไหมฮะ
อืม
ชาวบ้านก็ต้องว่าเอาอีกใช่ไหม แล้วนี่ถ้าเขายังทำไม่เสร็จนี่แล้วเขาเบิกจ่ายงานไปยังไงอะครับกี่งวดแล้วครับงวดงานนะครับท่านสายัน
ใช่ไหมครับ
อ๋อไองานตัวนี้รู้สึกจะเป็น ไม่แน่ใจนะครับแต่คือยังไม่มีการเบิกจ่ายนะครับยังไม่ได้ก็ ยังไม่ได้เบิกจ่ายอะไรสักบาทสักอย่างอะฮะ
ซึ่งอาจจะต้องไม่รู้ท่านควบคุมงานตรงนี้อาจจะต้องเสนอผู้บังคับบัญชาว่าถ้าเขาปล่อยปละละเลยหนึ่งไม่แก้ไขตามที่ร้องขอชาวบ้านเดือดร้อนชาวบ้านร้องเรียนนะครับอาจจะต้องเลิกสัญญาอะไรไปก็ต้องว่ากันไปตามระเบียบผมฝากท่านเร่งรัดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะร้องทุกข์นี่ผ่านออกรายการโทรทัศน์สดไปแล้ว
ครับผมดีมากเลยครับ
ผู้รับจ้างบริษัทนะบริษัทเจ้าเหนือจำกัดนะฝากทางบริษัทด้วยนะท่านนะชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะ
ครับขอบคุณมากเลยครับเนี่ย
อืม
ระยะทางแค่100 กว่าเมตรเท่านั้นงบ500,000 กว่าบาทก็ไม่ได้จะ ถ้ามาทำทุกวันก็คงจะแล้วเสร็จได้เป็นวางท่อระบายน้ำนะครับ
อืม
บางบ้านนะครับพี่ถนอมครับบางบ้าน
ฝาก ครับ
ต้องย้ายไปอยู่บ้านลูกอะครับผมเพราะว่า
ออกจากชั่วคราวใช่ไหม
รถยนต์เข้าไม่ได้ครับผม
อืม
ฝากพี่สายันด้วยนะพี่นะ
ครับผมครับผม
ฝากด้วยฝากนายกเทศมนตรีเทศบาลนครพิษณุโลกด้วยฝากท่านนายกด้วยครับท่านครับทุกข์ของชาวบ้านนะครับถ้าผู้ประกอบการก็ทำไม่เสร็จดูแล้วเอาทำไม่ทำถ้าทำแล้วต้องขอกำหนดกรอบเวลาก็จะทำแล้วเสร็จเมื่อไหร่ให้โอกาสให้โอกาสถ้าถึงตอนนี้ครบแล้วไม่ทำบอกเลิกสัญญานะตกลงไหมตกลงหาคนใหม่มาทำ
อืม ครับ
เผลอๆทางช่างเทศบาลก็ทำเองได้ก็ทำเลยพี่ทำไงได้พี่สายันชาวบ้านเดือดร้อนเนาะ
อืม
ฝากพี่ด้วยนะพี่นะฝากเร่งรัดนะครับพี่ครับ
อ๋อครับผมก็จะรายงาน ผู้บังคับบัญชาตามลำดับไปครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คุณพัฒนัน ยังอยู่ไหมครับ
ครับผมครับ
นะเอาเร่งรัดออกทีวีให้แล้วบอกทุกชาวบ้านให้รู้แล้วนะครับว่าเทศบาลนครพิษณุโลก
อยู่ครับพี่
นะครับท่านต้องช่วยชาวบ้านแล้วล่ะปล่อยให้ผู้รับเหมามาคาราคาซังขุดยาวไปแบบนี้แล้วไม่มีเจ้าหน้าที่มาทำงานมาวันเว้นวันอาทิตย์เว้นอาทิตย์อย่างที่พี่ว่าเนี่ย อันนี้เป็นทุกข์ของชาวบ้านเลยแหละ
ฝาก ขอบคุณพี่สายันด้วยนะครับพี่ถนอมครับ
ครับ
ครับ
ยังไงโทรไปหาแกบ่อยๆนะมีเบอร์โทรอยู่นั่นน่ะในป้ายนั่นน่ะ นะนี่แหละคือสิ่งที่จะต้องแสดงความโปร่งใสว่าเวลาทำโครงการใดต้องขึ้นป้ายแสดงว่าใครเป็นเจ้าของโครงการติดต่อใคร
อืม
นะครับ
อย่างนี้ ผมก็มองว่า ผมก็มองว่าแบบ รั
เอาละเข้าใจละไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่
ฐไปจ้างเอกชนเองครับผมครับ
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ได้ครับได้ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากพี่ถนอมครับ
ผมว่าเอาพอแล้วอย่าให้คุณว่าอีกผมว่าคนเดียวพอ
อ่ะ
คือเขาก็มีสิทธิ์นะเวลาเขาประกาศประกวดราคา
ใช่ โควิด ครับ
นี่เขาได้รับจ้างแล้วพอรับจ้างเสร็จปั๊บเนี่ย รับจ้างเสร็จปั๊บก็เซ็นสัญญาแล้วก็ลงปฏิบัติมีระยะเวลาการทำงาน120วัน
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าไม่แล้วเสร็จเนี่ยถ้าไม่แล้วเสร็จ120วันไม่เสร็จเขาจะปรับ
อืม
ทีนี้ปรากฏว่าเขาจะได้มติคณะรัฐมนตรีบอกว่าช่วงนี้ช่วงสถานการณ์โควิดมีผลกระทบโน่นนี่นั่นปั๊บ
อืม
ผู้รับจ้างที่เป็นคู่สัญญากับรัฐนะครับเราจะผ่อนปรนเราจะไม่ปรับ
อืม
มันได้โอกาสไง
ได้โอกาส
แต่ถามว่าทางเทศบาลจะปล่อยให้โอกาสแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีวันวอเวลานอนแล้วเสร็จ
ใช่
ชาวบ้านเดือดร้อนไม่ได้
อืม
นะครับแล้ว ผู้รับเหมาเหมือนกันหมดลูกอีช่างขุดเนี่ย เหมือนกันหมดในกรุงเทพต่างจังหวัดเหมือนกันหมดสมมุติว่าทำสัก100 เมตรนะบินนะมันเอารถแมคโครมาขุดทีเดียว100เมตร
ขุดไปก่อนเลย
ขุดไปก่อนเลยคือมันจ้างทีเดียวไงแจ้งวันเดียวขุดไปปื๊ดเสร็จปั๊บเนี่ยนะ
อ่า ครับ อืม
ทั้งที่กำหนดนี่เขาจะมีกำหนดว่าระยะทางที่คุณจะล่องรื้อไปแต่ละจุดแต่ละจุดต้องได้เท่าไหร่
ฮะ
ไม่ใช่รื้อไปทีเดียวแล้วก็ชาวบ้านหลังจากนั้นก็มันก็ไม่มาทำ
ใช่
มาบ้างไม่มาบ้างชาวบ้านเดือดร้อน
อืม
นะครับแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จก็ไม่รู้และถ้าไม่เสร็จก็มีปัญหาอย่างที่ว่านี้
ครับเพราะว่าเหมือนเคสนี้เนี่ยเหมือนกับขุดยาวไปเลยแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
นะครับ ใช่
รถยนต์เข้าไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้แน่นอน
จริงๆมันทำไปขุดไป
อืม
นะนี่ก็ ถ้ายังไม่ทำก็ไม่ต้องขุดชาวบ้านก็ไม่เดือดร้อน
ครับ
นะครับ ไปที่คุณวิจิตร
อืม